จอย รินลณี สวยออร่าเปล่งปลั่งหรือจะไม่โสดแล้วทำแฟนคลับพากันตื่นเต้นยกใหญ่เมื่อจู่ๆนางร้ายหน้าเป๊ะอย่างจอย รินลณี เธอได้ออกมาโพสต์ทริปเที่ยวทะเลพร้อมเขียนแคปชั่นสั้นๆว่า love ภาพที่ลงมีแต่สวยๆ แต่เอ๊ะ มันสะดุดตาที่ภาพเกือบสุดท้าย เมื่อสาวจอยเธอยืนถือช่อดอกไม้กุหลาบช่อโต งานนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าหนุ่มคนไหนให้มานะ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีตั้งแต่สมัยเด็กเลยก็ว่าได้สำหรับจอย รินลณี ที่หลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเจ้าตัวในบทบาทนางร้ายหน้าจิกกัด ช่วงหลังผันตัวมารับงานพิธีกรเป็นหลัก ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเปิดเผยว่าแม้จะหยุดงานไป สาม เดือนในช่วงโควิด แต่ไม่กระทบเพราะวางแผนชีวิตเกษียณไว้แล้ว มีเงินเก็บถึงอายุ แปดสิบห้า ปี แผนการเตรียมชีวิตเกษียณนั้นส่วนตัวเป็นคนที่วางแผนกับชีวิตมาตั้งแต่เด็ก รับแม้วันนี้จะไม่มีงานเข้ามาส่วนตัวก็พอที่จะมีเงินเก็บในจำนวนหนึ่งที่ไม่ได้ถึงขั้นมากมาย แต่ก็พอที่จะมีใช้ถึงอายุ แปดสิบห้า ปี พอที่ผ่านมามีรายได้เข้ามาเราเองก็พร้อมที่จะเก็บเงิน และนำเงินจำนวนดังกล่าวไปต่อยอดในส่วนของการลงทุน ส่วนเรื่องความรักนั้นส่วนตัวไม่ได้คิดถึงเรื่องราวดังกล่าว เพราะมองว่าเรื่องความรักเป็นสิ่งที่ตนไม่ได้คาดฝันและหวังไว้ จะมีหรือไม่มีส่วนตัวก็อยู่ได้ รับตอนนี้โสดสนิท และไม่ได้ปิดกั้นในเรื่องของความรัก หากวันไหนที่จะมีจริง แล้วเขาเข้ามาคุยกับเรากันรู้เรื่องก็ค่อยว่ากันอีกที ไม่ได้ตั้งความหวังหรือวาดภาพในอนาคตว่าจะต้องมีคู่ รันส่วนตัวอยู่คนเดียวมาได้ตั้งแต่เด็ก หากในอนาคตเราจะต้องอยู่คนเดียว เพราะเราก็ต้องทำให้ได้ เพราะความสุขบางทีเกิดขึ้นได้ด้วยตัวเองไม่ได้เกิดจากคนอื่น